สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำหรับในวันนี้นะคะเราจะมารีวิวไพ่นะคะ ปกติแล้วจะใช้ไลฟ์สดได้แต่วันนี้ไม่สามารถใช้ได้ไม่รู้จำกัดสิทธิ์อะไรอีกนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของการรีวิวไพ่ในวันนี้นะคะก็คือจะมารีวิวไพ่ที่ได้รับมานะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็คือ Midnight Boulevard Tarot นะคะของบริษัทสยามออราเคิลนะคะ และ WP 40 นะคะ แล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์นิมิต Publishing ค่ะ สำหรับในส่วนของหน้าไพ่นี้นะคะ ในส่วนของไพ่นี้นะจะมี หน้าตานะคะแน่นอนต้องเกี่ยวข้องกับผีแน่นอน นะคะ ลืม เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ เอากระดิ่งหน่อย นะคะ ได้กระดิ่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอใช้เวลาตรงนี้ในส่วนของการอัดคลิปเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ในส่วนของตัวนี้จะมีการปั๊มฟอยล์ด้านหน้านะคะ Midnight Boulevard Tarot แน่นอน Tarot ก็คือเป็นไพ่ยิปซีไพ่ tarot นี้แหละ นะคะแล้วก็จะมีการปั๊มนะคะสังเกตว่าจากตรงนี้มีปั๊มตัวทองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะด้านหน้าเขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะลงเคลือบนะคะ มีเคลือบมันกับเคลือบด้านในส่วนของกล่องนะคะ ตัวละครก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นผีจีนนะคะพ่อแม่ลูกแล้วก็มีหมา หมาก็เป็นผีด้วย2ตัวนี้นะคะ โอเคด้านข้างนะคะก็จะมีในส่วนของชื่อแล้วก็สำนักพิมพ์ นิมิตแล้วก็ผู้จัดทำ นะ ด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของตัวละคร นะคะในนี้แน่นอนเป็นผีแน่นอนนะมีทั้งหมด78การ์ด นะคะ with 64 page guidebook นะคะก็คือมีคู่มือด้วย64หน้านะเป็น environmental friendly นะคะ soy ink and FSC นะคะ certified paper ก็คือว่า เขาได้รับการรับรองในเรื่องของหมึกที่ใช้ที่เป็น หมึกแบบถั่วเหลืองนะคะแล้วก็มีระบบการพิมพ์แบบ FSC ที่เป็นมิตรต่อ สภาพแวดล้อมนี่เองนะคะแล้วก็มีเลข ISBN เรียบร้อยนะคะ โอเคนะ ลักษณะของการเปิดกล่องนะจะมี ลักษณะของการเปิดขึ้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของกล่องเปิดง่ายอยู่นะคะไม่ฝืดอะไรมากมายบางเจ้าบางยี่ห้อเนี่ยนะคะกว่าจะดึงออกเนี่ยยากลำบาก นี่สบายนะคะ ก็คือเหมือนเขาเป็นมืออาชีพแล้วอะค่ะ เปิดเข้ามานะคะก็จะเป็นรูปหน้าของตัวละครที่อยู่ด้านในนะคะเยอะแยะมากมายเลย นะคะก็จะมีการอัด นะทำเรียบร้อยอยู่แล้วในสำนักพิมพ์นี้นะคะเป็น สำนักพิมพ์ของคนไทยที่เขามีความ เป็น professional นะคะ ในเรื่องของการทำ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ ในส่วนของด้านหลังนะกล่องนี้ก็คือเป็นกล่องแข็งเนาะ นะคะ คือดีลักษณะดีเลย นะคะ สำหรับค่ายที่ของนิมิตเนี่ยนะ เขาก็จะมีตัวคู่มือมาให้พร้อมเลยนะคะน่าจะเป็นสำนักเดียวนะที่เขาไม่ได้เป็น PDF ไฟล์แล้วก็ทำ นะคะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัว คู่มือนะคะก็จะบอกถึงในเรื่องของผู้ประพันธ์และคู่มือก็คือผลิตโดย สยามออราเคิลนะคะส่วนภาพเนี่ยก็คือ WP C Zebra นะคะ อักษรวิจิตรโดยหนูดีสตูดิโอนะคะจัดพิมพ์โดยชาญคณาสารสมบัติ จัดพิมพ์ครั้งที่ 1 เมื่อเดือนเมษายน 2567 มีทั้งหมด 64 หน้า ขนาดของหนังสือก็คือ 7x12 เซนติเมตรจำนวนไพ่ 78 ใบ แล้วขนาดไพ่ก็คือมาตรฐานคือ 7x12 เซนติเมตรนะคะ สำหรับในส่วนของการติดต่อข่าวสารเขาก็จะมีตัว QR code ให้ด้วยรวมทั้งในส่วนของการเข้ากลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการใช้ไพ่ที่เพิ่มเข้ามาให้นะคะในส่วนนี้ก็คือมี Facebook ปกติจะมี Facebook นี่เดียวอันนี้มีกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของคู่มือเวลาที่เปิดมาเนี่ยก็จะมีคำกล่าวบูชาครูซะก่อน นะคะเพื่อที่จะให้เราเนะเรียกสติเรียกขวัญต่างๆนะคะในการทำนายทายทักได้อย่างถูกต้อง แล้วก็คำนำของศิลปิน นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ภาพวาดภาพผู้ประพันธ์ในส่วนของคู่มือ นะคะรายละเอียด แล้วก็จะมีความหมายของไพ่แต่ละไพ่เริ่มตั้งแต่0 The Fool The Magician นะคะคือระบบการอ่านเป็นแบบ tarot เนาะแล้วเขาก็จะมีการแบ่งแยกไว้ให้เลยว่าในส่วนของความหมายโดยทั่วไปของไพ่นะคะหมายความว่าอย่างไรนะคะแล้วก็การงานและธุรกิจการเงินความสัมพันธ์ นะคะ แต่จะไม่มีในส่วนของสุขภาพให้นะคะจากตรงนี้ต้องไปใช้ประสบการณ์แล้วก็ หลายๆที่มีเปิดสอนนะคะก็จากครูบาอาจารย์หลายท่านมาประยุกต์ใช้รวมทั้งประสบการณ์ก็น่าจะสามารถบอกในเรื่องของสุขภาพได้ นะคะในส่วนการงานและธุรกิจการเงินความสัมพันธ์ ก็สามารถที่จะใช้แบบกลับหัวได้นะคะ ทั้งหัวตั้งหัวกลับนะคะระบบการอ่านก็ยึดตามระบบของ ไพ่ tarot ทั่วไปได้เลยนะคะ78 ใบไม่มีไพ่พิเศษนะคะ โอเค อย่างเช่น Ace of Cup เป็นการเริ่มต้นใหม่ ความสำเร็จหรือความสุขทางอารมณ์ และการเติบโตทางจิตวิญญาณ งานและธุรกิจ การเงินความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะมีไพ่หลัก Major Arcana 22 ใบเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็น ทั่วไม้ดาบเหรียญนะนอกจากนี้แล้วนะคะก็จะมีตัวอย่างของการวางไพ่เนาะ กระดาษตัวนี้น่าจะเป็นกระดาษทั่วไปไม่ใช่เป็นกระดาษถนอมสายตานะคะอย่างของศรัทธาบารมีตัวนี้จะเป็นกระดาษถนอมสายตานะมาให้ นะคะ ราคาก็ 1378 นะคะเท่าๆกับศรัทธาบารมี นะคะตำแหน่งของการวางไพ่เขาก็จะมีแบบมาให้อย่างวางแบบ1ใบนะ2ใบ นะคะมีตัวอย่างที่3ที่4ที่5นะตัวอย่างของการ วางแบบ2ใบมาให้อย่างเงี้ยค่ะ พร้อมกับในส่วนของหน้าไพ่และคำอธิบาย เนาะ โอเค นะคะแบบ3ใบแบบทั่วไป ประธานกริยาแล้วก็ขยายกริยาอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วก็ในส่วนของการวางไพ่ เปิด3ใบแบบ4อันนี้เป็นอะไร แบบ5ใบ นะคะ ก็จะมีการเรียงลำดับอย่างเช่นใบแรกอดีตชาติใบที่2อดีตใบที่3ปัจจุบันใบที่3ใบที่2อนาคตอันใกล้ ใบที่2นะ ในระยะยาว ที่สำนักพิมพ์เนี่ยเขา เขียนมาให้ว่ามีตัวหน้าไพ่ที่ซ้ำ1อันเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ นะคะ อันนี้เขาขอโทษมาแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะจัดส่งตัวที่ถูกต้องมาให้อีก นะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะคะ เปิด5ใบแบบ2แบบที่2อย่างเงี้ยค่ะ โอเค นะคะในส่วนของข้อคู่มือมี64หน้าทำแบบละเอียดดีนะคะ พร้อมตัวอย่าง นะ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของไพ่เนาะนะคะในชุดนี้ พอเปิดเข้ามาเขาก็จะมีตัวล็อกตัวซีลตัวนี้ไว้ให้ค่ะ ขอเป็นสีอย่างนี้นะ มี glitter ด้วยเป็นสี blue เนาะ ก็คือ bulavard สีน้ำทะเลเข้มๆแต่ก็มี glitter ที่ขอบนะก็สวยมากเลย นะคะระยิบระยับเลยเวลาโดนแสงไฟ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้มาคั่นมาให้ หลังกล่องนะก็จะเป็นรูปภาพในส่วนของตัวละครผีต่างๆนะคะ โอเคเรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราถอดในส่วนนี้ สำหรับความประทับใจเนาะของบริษัทนี้นะ ก็คือเขาทำ professional ดีอะ คือเหมือนกับไพ่ฝรั่ง นะน่าจะทำมาหลายปีแล้วก็จะรู้นะคะว่าส่วนที่ผู้ใช้เนี่ยต้องการคือ 1 ต้องกรีดลื่น อันที่ 2 ก็คือว่า เวลาจับแล้วเนี่ยนะคะให้ความรู้สึกของภาพดีเป็นภาพ เป็นกระดาษนะคะด้าน ป้องกันการสะท้อนของสีของแสง อันนี้จะชอบมากเพราะว่าหลายคนเนี้ยเอามาใช้ในการทำคลิปเนาะ ฉะนั้นใช้กระดาษด้านเนี่ยดีที่สุดนะคะ หน้าไพ่นะคะ ด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้ เหมือนblack hole นะก็คือเป็นเหมือนกับแมลง นะคะเป็นหลุมเข้าไปนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะ ถ้าดูแล้วเป็น น่าจะเป็นเหมือนผีในแต่ละชั้นนะคะเป็นในเรื่องของลักษณะของคนในแต่ละรูปแบบที่มีการ หมุนวนไปเหมือนทางช้างเผือกเนี้ยค่ะ นะคะอาจจะเป็นเหล่าภูตผีวิญญาณก็ได้ที่โดนดูดเข้าไปในนี้ นะ อันนี้คือในส่วนของไพ่นะแล้วทีนี้ความยืดหยุ่นนะคะของกระดาษก็คือดีเลย เป็นกระดาษนะไม่ใช่พลาสติกนะคะ ตรงนี้นะคะไม่มีกลิ่น นะคะที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีกลิ่นนะของบางเจ้าเปิดมาเนี่ยกลิ่นเพียบเลย นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่แต่ละใบกันค่ะ ภาพใบแรก The Fool นะคะ ในส่วนของ The Fool นี้นะคะ โห ก็คือมีหมา <laughs> มีหมานะยังคงคอนเซปต์มีหมาน้อยอยู่นะคะแต่ไม่ใช่หน้าผานะคะแต่ก็จะเป็นเหมือนกับบันไดที่เปื้อนเลือด นะคะ The Fool คนนี้เนี่ยนะคะเดินมาแบบขาแบบอ่อนแรงเลยเจอแสงสว่างเข้ามาถึงกับผงะเลยนะคะแทบจะเป็นลมด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็น กองกระดูกต่างๆมากมายเหมือนเขาอะนะเดินมาแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วมาเจอ อะไรคะ แสงสว่างที่มาจากประตู นะก็เลยทำให้รู้สึกหงายเลย ไม่มีถุงผ้านะคะแต่มีกระเป๋าเล็กๆนะคะ มีหมายเลข0แล้วก็มี The Four นะคะชื่อของไพ่อยู่ด้านล่าง นะคะถือดอกไม้ นะถือดอกไม้นั่นเองนะคะ โอเคนะคะในส่วนของรายละเอียดก็จะเป็นผีทั้งหมดเนาะเพราะว่าคอนเซปต์เขาเป็นผี แต่ว่าเริ่มจากผีจีนอันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าสัญชาติอะไรนะคะ โอเคนะคะ ไปดูถัดไปเลยค่ะ ใบไพ่ใบที่2 The Magician ในชื่อคอนเซปต์นะคะ Midnight Boulevard นะคะก็คือ Midnight ก็คือเป็นเที่ยงคืน เที่ยงคืนที่มีการ วิญญาณคือปลุกวิญญาณขึ้นมานะคะ เป็นการปลุกวิญญาณขึ้นมา สีของเขาเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ใช่เป็นสีที่ดำสนิทละ แต่เป็นการผสมสีที่เป็นสีม่วงสีเทาสีคราม นะคะ ก็จะเป็น Magician ก็คือกำลังทดลองนะคะ เป็นคนที่ค้นคิดกำลังทดลองอะไรสักอย่างอยู่ในนี้น่าจะเป็นหลอดไฟล่ะ ไม่ใช่หลอดไฟก็จะเป็นหลอดไฟจริงๆด้วยนะ มีประจุไฟ นะ มีการทดลองอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสารเคมีต่างๆนะคะ เป็นภาพบรรยากาศของห้อง นะคะ มีแสงที่ออกมาจากตรงนี้เท่านั้นนะกำลังง่วนอยู่กับการทำงานอยู่สำหรับ midnight นี้ นะจ๊ะ โอ้ The High Priestess เนี่ยกินอะไรเนี่ย ทับทิมหรือเปล่า นะคะเขากำลัง <laughs> The High Priestess นี้นะคะ มีสัญลักษณ์ด้านบนเลยก็คือพระจันทร์ นะในค่ำคืนนี้นะคะ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้สวยสง่าเลยเล็บยาวเชียวนะทาเล็บสีด้วยนะคะ แต่ในส่วนของภาพเนี่ยสีไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาอะยึดคอนเซปต์เป็น midnight เนาะกลางคืน นะฉะนั้นมันก็จะเป็นการสะท้อนของภาพสีแสงจันทร์ นั่นเอง นะจ๊ะ โอเค มากับผู้หญิงสาวผมยาวนะคะ หลับตาเชียวนะคะ แต่ในหัวแต่ที่หน้าผากเนี้ยนะ จะมีการเปิดตาที่3ด้วยหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้นะคะ แต่สัญลักษณ์จะมาอยู่ในส่วนของผ้าด้านล่างนะคะ โอ้โห The Empress เนี่ย The Empress เนี่ยเท่มากเลยนะ ถ้าดูนะ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ มีหัวกะโหลกต่างๆมากมาย นะคะ แต่งตัวแบบ หวือหวาเลยนะคะ อยู่ในความมืดมิดนะ เป็นรองเท้าหนังเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหัวกะโหลก ด้านใต้นี้จะมีหัวกะโหลก จะมีสัญลักษณ์ นะคะ ในนี้ก็คือถือไม้เท้าเหมือนเดิม นะคะ แต่นั่งอยู่ในความมืดนั่นเองนะ ในลักษณะของใบหน้าของเธอการแต่งกายของเธอก็จะเป็นแบบนี้ The Empress นะคะ เห็น The Emperor แล้ว โอ้โห เหมือนพญายมราชไหม Devil นะ The Emperor นะ ก็จะเป็น โอ้โห มีปีก มีเขานะคะ สงสัยจำลองมาจากกับมาจำลองมาจากได้แรงบันดาลใจมาจาก แรกนาล็อกหรือเปล่านะคะ ก็คือมีเขาแบบนี้เลยนะคะ ร่างกายกำยำล่ำสันไม่สวมเสื้อ นะคะ แต่มีในส่วนของ เหล็กนะคะอยู่ นะคะ นั่งท่ามกลางเปลวไฟ ถือคทา นะคะ ในมือก็ถือเป็นดวงไฟ เนาะ แล้วก็มีปีก ร้อนแรงเลยนะคะ ในส่วนของคำแปลต้องดูประกอบด้วยนะ ไหนล่ะ ในส่วนของคำแปล เดี๋ยวจะลองดูซิว่าคำแปลเขาเป็นคำแปลที่ เหมือนกันกันหรือเปล่า ตัวนี้ The Hierophant ในส่วนของ The Hierophant ขอดูในส่วนของรายละเอียดก่อน ในคู่มือเขานะคะ ในภาพของ The Hierophant เป็นประเพณีปฏิบัติ การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และโครงสร้างสังคมที่มีอยู่ กฎเกณฑ์ดั้งเดิมเป็นวัฒนธรรมหัวโบราณ งานและธุรกิจเป็นความจำเป็นต่อการปฏิบัติตามขั้นตอน การดำเนินงาน การขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ปฏิบัติตามวัฒนธรรมองค์กร การเงินทำตามแบบแผนดั้งเดิม การขอคำปรึกษาจากที่ปรึกษาการเงินสถาบันการเงิน ใช้เงินอย่างระวัง ความสัมพันธ์ เป็นความคาดหวังของสังคม ทำตามประเพณีการปรึกษาผู้ใหญ่ ความปรารถนาในความมั่นคงและการมีความผูกพันในความสัมพันธ์อย่างถูกต้อง อันนี้คือความหมายของเขานะ ก็ใช้ระบบของ Rider Waite นะ ความหมายก็คล้ายๆกัน นะคะ แต่จะมีการยกมือด้วย นะคะ ในนี้เนี่ยแทนที่จะยกเป็น5นะ แต่ว่ายกนิ้ว เอานิ้วหักลงมาเป็น4นะ เป็น4นิ้วนะ ถือคทาอยู่ นะคะ ผู้มารับ ในส่วนของการรับฟังเนี่ย เป็นหัวกะโหลกก็คือเป็นเหล่าบริวารผีทั้งหมดเลย 4 ตน นะคะ ส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้ด้านหลังนะ ก็ ที่ปรากฏนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย นะคะ อันนี้คือการแต่งงานกายของเขานะ The Hierophant นะ ก็เหมือนเดิม แต่มีการยกนิ้วจาก5เป็น4อาจจะไม่ครบถ้วนก็ได้ อาจจะมีในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เต็มจำนวนอย่างเงี้ยนะ The Lover ค่ะเป็นคู่รักที่อยู่ในหลุม นะอยู่ในหลุมด้วยกัน กำลังจะถูกเผาในกองเพลิง โอ้โหน่ากลัวมากเลยค่ะ ในส่วนภาพด้านหลังนะคะก็จะเป็น มีรูปปั้นที่มีปีกนะคะ เหมือนกับพยานเป็นพยานของคู่รักหรือ Lover ตัวนี้นะคะ The Chariot โอ้ The Chariot นะคะก็คงคอนเซปต์เดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าในที่นี้ก็คือมีภาพลักษณะของการเคลื่อนไหวที่เห็นชัดเจนเลยกำลังพุ่งทะยานมานะนั่งอยู่บนรถม้านะคะสถานที่ก็จะเป็นที่ที่ห่างไกลแห้งแล้งนะมีการเดินทาง นะคะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงในเรื่องของการเดินทาง นะคะ นั่นแหละ นะแต่ว่าลักษณะของไพ่ก็จะเป็นในส่วนของ เหมือนกับมันสว่างอยู่อะนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็น midnight เขาอาจจะจำลองว่าเป็นแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ก็ได้นะคะเพื่อให้ เส้นทางเพื่อให้เห็นนะคะในส่วนนี้คือ คทาต่างๆหรืออุปกรณ์อาวุธต่างๆนะคะ Strength โอ้โหไม่ได้ลูบหัวเลยแต่ว่าอยู่ในป่าคาบ นะฉะนั้นความหมายอาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงหน่อย นะคะก็คือแทนที่จะเป็นหญิงสาวที่ดูแลสามี สามีเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ใต้อำนาจสามีอยู่ใต้อำนาจกลายเป็นว่า เธอ ต้องอยู่ในป่าของสิงโต ก็อาจจะต้องอยู่ใต้อานัตของสามีหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย นะคะแล้วก็อยู่ในอันตรายด้วยนะเพราะว่าอยู่ในป่าคาบ อันนี้คือดูคู่มือประกอบด้วยนะคะ โอเคนะคะแล้วก็เป็นสิงโตที่น่ากลัวด้วยนะดูเขี้ยวเล็บแหลมคมเชียว อ้าว นี่ The Hermit จ้า Hermit นะ เป็นหนังเรื่องของอะไรนะไอ้ตีนโตเหรอนะเขาเอาคอนเซปต์ตัวนั้นมานะคะ เป็นมนุษย์ หิมะเนาะนะคะเป็น The Hermit นะคะก็เป็นปีศาจที่มากับโคมไฟ นะยังอยู่ตัวเดียวยังมาตัวเดียวมาคอนเซปต์เดิมอยู่ นะคะ เดินมาท่ามกลางความมืด นะคะกับแสงไฟริบหรี่ริบหรี่ ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune ตัวนี้แทนที่จะเป็นในเรื่องของ เหมือนเดิมนะภาพเหมือนเดิมแต่ตัวนี้จะเป็นลูกบอล นะจะเป็นลูกบอลที่เข้ามาอะไรเข้ามาจ้ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับกงล้อ เหมือนกระชับปองไหมตัวเนี้ย นะคือต้องหมุนแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะตกลงมาลูกบอลสีจะตกลงมานะคะ ดูสิใช่ไหม โอ้ The Justice โอ้ Justice มีความสะพรึงมาก ถ้าใครเคยได้ดูนะ หนังนะคะ ในช่องของ Hotstar Disney Hotstar เนาะ นะคะในตัวซีรีส์นะที่เป็น หนังเกี่ยวกับอียิปต์นะก็จะเห็น นะเขาเอาตัวนี้มาเป็น ผู้รักษาความยุติธรรม เป็นในเรื่องของการดูแลกฎ นะคะ ก็จะเป็นเทพเจ้าปีศาจ ตัวดำเมี่ยมเลยนะคะช่างความดีความชั่ว นะคะ โอ้อันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ โอ้ The Hangman เอ๊ะคนจะกลับหัวแบบไหน คนกลับหัวในโหลเหรอนะ ทุกคนดูซิเห็นไหม เป็นยังไง The Hangman นะคะ ปรากฏว่าอะไรอยู่ในโหลเนี่ย นะคะ แต่ก็จะมีสัญลักษณ์พวกนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ มีตัว หินนะคะ แต่คนแทนที่จะห้อยหัวแต่ว่าคนน่ะโดนกักขังอยู่ในโหลไม่สามารถออกมาได้ นะกลับหัวอยู่ The Death ค่ะ ให้เห็นในเรื่องของความชัดเจนของ The Death นะนี่มีผู้หญิงที่ร้องขออยู่นี่ นะคะมีปีศาจมีวิญญาณที่ร้องขออยู่นะคะ The Death ก็คือ ถ้าหากว่าขับม้าไปที่ไหนนะคะขี่ม้าไปที่ไหนณจุดนั้นก็จะตายอันนี้ก็คือเหมือนกับลากเอาวิญญาณ คนที่ตายแล้วไปด้วย โอ้โห The Temperance ค่ะ เป็นตัวแทนชายหญิงดำเมี่ยมเลยปีกสีแดง นะคะ แล้วก็ถือนะตัวโถน้ำคอนโทน้ำ นะคะที่เชื่อมหากันนะมีผ้าผืนเดียวปิดอยู่ สวยมากเลยสะพรึงมากเลยนะคะ The Devil ค่ะ โอ้น่ากลัวกว่าเดิมอีก เพราะว่ามันมีมิติมากขึ้นอะไรมากขึ้น นะคะ ใช้เวลาวาดเป็นปีๆนะ พูดถึงอะแต่ว่าให้รายละเอียดแบบ นะอย่างน่ากลัวเลย นะคะ ก็คือทำให้หญิงและชายลุ่มหลงและมัวเมา นะคะ ที่ถืออยู่ในมือนี้นะ บนหัวของตุ๊กตาก็จะมีการจุดเทียนขึ้นมา The Tower ค่ะ มีการกระโดด โอ้โห ทุกคนดูเนี่ย กระโดดลงมานะคะ กระโดดลงมาจากตึกนะ แต่ตึกนี้เนี่ย เป็นตึกที่มีตาอยู่ นะคะ มีสายฟ้าฟาดลงมาที่ตึก แล้วทำให้คนเนี่ยต้องกระโดดลงมา ข้างล่างเนี่ยมีกับเหมือนกับ ปลาหมึกอยู่ด้านล่าง นะ ตัวนี้อาจจะเป็นในส่วนของปลาหมึกก็ได้มีตาเนี่ย นะคะ โดนฟ้าผ่าแล้วก็กระโดดลงมา The Star นะคะ ถ้าย้อนดูหนังหลายๆเรื่องนะ ก็ นั่นแหละได้นำคอนเซปต์